สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้เรามาสวนยางพาราครับ รู้สึกว่า ฝนตกครับ เราก็ต้องออกมาก่อนนะเพื่อ ออกจากสวนครับ มาถึงถนน ดินลูกรังแล้วก็สบายใจแล้วครับเดี๋ยวไปอยู่ในสวนเลยออกออกมาลำบากครับเพราะว่า กลัว รถจะ ติดกับอะไรดีอะ <laughs> ไม่ใช่ติดลมหรอกครับ เพราะรถเรามันล้อมันวิ่งทาง ลาดยางมาตอยนะฮะยางยางแอดฟันมันจะ ล้อมันจะหมุนอยู่ที่เดิมนะครับมันไม่ใช่ติดลมนะครับ มันติดขี้หญ้า <laughs> นี่ คุณผู้ชมบรรยากาศตรงนี้ครับอันนี้ก็ เราลอดอุโมงค์ อุโมงค์ยางพารานะครับมืดตึ๊บนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศนะครับ ก็ดูครับว่า ฝนตกในป่านี่ครับก็ถือว่า โชคดีอยู่ครับต้นไม้ก็จะได้รับน้ำฝน เราจะพาคุณผู้ชมไปครับว่า เราผ่าน ผ่านในป่านี่ข้างนอกป่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับไปดูครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป ที่มันตกในป่าเพราะว่าโอ้กิ่งไม้มันแห้งมันหล่นวันนี้ไม่มีใครเก็บกวาดเลยเนาะ ไปกันครับคุณผู้ชมดูว่าฝนจะหยุดตกตรงไหนทางโน้นในเมืองนั่นนะอำเภอ รู้สึกท้องฟ้ามันจะ สว่างสว่างนะครับ แต่ในป่าเนี่ยมันยังมืดอยู่นะ มืดด้วยเมฆฝนนะ ไปกันเลยครับคุณผู้ชม เราลอดอุโมงค์อะไรดีอะ อุโมงค์สวนยางพารานะครับนี่ เราซินเกียร์ครับซินเกียร์ เอาลงเกียร์สามให้มันลงตอนนี้มันลงเขาแล้วครับลงดอยแล้วครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆดูบรรยากาศว่าฝนจะหยุดตกตรงไหนครับ ผมว่าในอำเภอเมืองนั่นน สว่างจ้าแล้วครับคุณผู้ชม เอาไปกันเลยครับ เออ อ๋อ อ๋อ เขามาทำสายไฟฟ้า มาทำสายไฟฟ้าเข้าสวน เดี๋ยวเอาเอาแหนมให้เพื่อนๆกินนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีแหนมเนี่ย <laughs> เรามีแหนมเนี่ย <laughs> แหนมตรงไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแหนมให้เพื่อนก่อน แหนมอยู่ไหนไม่รู้ ได้แล้ว แหนมให้เพื่อนก่อน
เออ
ไปแล้ว เอาคุณผู้ชม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พอดีเพื่อน เพื่อนสงสัยเอาสายไฟเข้าสวนมั้ง เอาไปกันเลยครับ หน้ามันน่าจะตกตรง หยุดตกตรงนี้นะคุณผู้ชม เราไปกันเลย ไปกันแล้วเพื่อน พอดีเจอเพื่อน ทำไฟเข้าสวน ก็ดีคุณผู้ชมถ้าเราอยู่ สวนเรามี ไฟแรงต่ำอย่างนี้ก็ดีแต่ส่วนผมคงไม่มีวาสนาครับคุณผู้ชมมันอยู่ไกลมากครับ คงใช้เงินเยอะนะครับ หลายตังค์นะครับผมว่า ถ้า ติดไปแล้วก็ไม่ได้นอนนะครับมันก็ เอาเงินไปทิ้งไปเฉยๆดิ ผมว่าใช้ซื้อโซล่าเซลล์มาน่าจะ สบายกว่านะ เพราะสวนเราไม่ได้นอนนะครับ ติดตั้งโซล่าเซลล์อะไรไฟโซล่าเซลล์นั่นเอาเพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นอะไรในสวน ส่วนมากเราก็ซื้อโซล่าเซลล์มาติดสว่างให้ ทีมงานนะครับ กรีดยางแค่นั้นเองครับ อ๋อมันเริ่มหยุดแล้วนะคุณผู้ชมนี่มันเริ่มจะเข้าในชุมชนแล้วครับ ฝนเริ่มหยุดแล้ว เออ ฝนนี่ก็ ช่างตกดีครับ ตกเฉพาะในป่าเออก็ดี <laughs> ที่คนอยู่ก็ ตกไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่าแล้วว่าใน ในเมืองอำเภอเมืองต้นฟ้าสว่างแล้วครับมีมีก้อนเมฆแต่ว่าท้องฟ้าสว่างจ้าเลยครับ ไปไปเลยครับ เราเดินไปอ๋อ ผมว่าแล้วมันหยุดตกแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจอดรถแล้วก็จะปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วครับคลิปนี้ก็ลา คุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ